อ่าแล้วก็เข้าสู่ตาตัดสินนะครับ เราจะได้รู้กันแล้วว่าใครจะเป็น number one ของ Thailand
ครับผม ถ้าวางติดอีกลูกนี่เรียบร้อยเลยนะครับ
โอ้โห
ระเบิดลูกนี้
เรียกได้ว่าทั่งโถมมาแบบ
เรียบร้อย
มาเป็นคลื่นคลื่นใหญ่เลยเนอะ
ครับผมและ MONKEYGOD นะฮะได้แชมป์ Thailand Grand Open
โอ้โห เราได้แชมป์แล้วนะฮะเออ
Tournament ไปนะครับ ยินดีด้วยนะครับผม
ครับผม
วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้ดังเท่านั้นเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้อง มันเรียกร้อง